สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้น่าได้เมนูอาหารแลงหิวข้าวแห้งจ้ะเลิกงานมาเมื่อยๆจ้ะน่าก็ได้ ต้มอ่า ปีกไก่ค่ะต้มปีกไก่ใส่กะหล่ำหัวใจค่ะอันนี้ก็เป็นตำแตงลูกครึ่งจ้ะตำแตงตำไทยค่ะแล้วก็ใส่ปลาร้านำแบบลูกครึ่งแล้วก็มีไข่เจียวค่ะไข่เจียวทอด <laughs> แผ่นใหญ่เลยค่ะข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างจ้ะพอดีลูกชายมาพ้อขอครึ่งหนึ่ง นัดจะแบ่งให้ลูกชายนัดครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยว แบ่งไข่ให้ลูกชายก่อนฝรั่งหน่อย ได้กินหอมไข่ว่าซั่นน่ะอยากกินไข่ เดี๋ยว แบ่งให้เพิ่นกิน บ่แม่นครึ่งเด้อเนี่ยลูกชายได้หลายกว่า <laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาจ้ะมากินนำกัน เอากับข้าวไปให้ลูก ข้าวเหนียวนัดอยู่ข้างล่าง นัดแบ่งไข่กับข้าวเหนียวไปให้ลูกจ้ะ ฝรั่งหน่อยอยากกินไข่เจียว กับข้าวเหนียว มาจ้ะเมนูหิวแห้ง อืม อ๋อแซ่บ แกงใส่กะหล่ำหัวใจเฮ็ดได้หลายเมนู สดร้อนๆมีแห้ง หลังเลิกงานจ้ะ ไข่เจียว ทอดสี่หน่วย อืม แบบ อืม แห้ง กินผู้เดียวแล้วจ้ะเนี่ย มาเลือกฝ่ามาแล้วจ้ะ เอากับข้าวมาแจมนำหรือบ่ต้องเอามาก็ได้จ้ะ แกงร้อนๆ อืม แตง อืม แซ่บ ใส่บักถั่วนำ ตำแบบลูกครึ่งคือว่า ลูกชายนัดให้การบ้านนะจ๊ะ เพิ่นว่าเพิ่นจะกินหอมไข่เจียว ปีกไก่ท่อนบนจ้ะ โอ้มีแห้ง สามีว่ากินเยอะๆผอมลง <coughs> งานหลายจ้ะ ไปพ้อหมู่อยู่ห้างเทสโก้ หมู่ก็ทัก ว่าผอมลง <laughs> เพราะว่า ตอนนั้นนัดยังพันสอบจ้ะนัดกลุ่มอ่านหนังสือสอบ แล้วก็ กลุ่มงานนำงานหลาย ก็เลยผอมลง ใส่ความคิดหลาย ตอนนี้สามีว่าสอบผ่านแล้ว กินเยอะๆ บ่ได้แบบหันกล้องแบบ ถ่ายเต็มจอค่ะ เพราะว่า เฮ็ดแบบนี้มันก็ได้หลายต่ออยู่ เราสิได้แบบ <coughs> ลงคลิป ช็อตนำ เราอยากลงในเฟซเราก็ลงได้ โอ้ยแซ่บ ต้มใส่กะหล่ำก็แซ่บ <coughs> กะหล่ำก็หวานดี ไก่เปื่อยดี ต้มใส่ข่าอ่อน สมุนไพร พริกตู ใส่ตะไคร้ทุบนะ สดจนน้ำบก น้ำเบิดแซ่บมีแฮงหลายค่ะ น่าจะไปเล็มตำแตงต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจ้า ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ